คือทำไมทุกคน โอ้โห นี่พร้อมลบกันเลยหมดหมดเลยไอ้เฟอร์เฟอร์เอาอะไรมาเนี่ย เอาท่อน้ำมาเหรอ ท่อน้ำอ่ะ
ใช่ มันคือท่อที่เอาไว้แบบ
จะเอาท่อน้ำไปตีเหรอ ฮัลโหล โอ้โห ไม่ไหว มันเป็นเหมือนไอเป็นกองอ่ะ เป็นกองใบข้างหัว
พี่ พี่ออก ออกเรือไม่ได้ โอเคออกได้แล้ว
Hello You so
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
very handsome
ใจเย็นใจเย็น
มา มาลิงก์กัน
โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยจะตายแล้ว โอ
พี่ให้พี่ระเบิดบึ้มเปล่า?
้
อย่าระเบิดท้ายนะ
ไอปอช่วยด้วยมันระเบิดให้หน่อย
ครับ แป๊บหนึ่ง
เฟอร์ครับใจเย็นๆนะครับ ถ้าถ้าตายก็ต้องกลับไปเกิดใหม่นะครับ ไกลชิบหายด้วยนะ โอ้หลงเรือเรานี่แตกหมดนะครับเฟอร์เฟอร์อย่าไปเฟอร์อย่าไปไอเฟอร์กินผลอะไรครับเฟอร์
ผลหิมะ
เฮ้ยผลหิมะทุกคนดูดิอู
ย่
้
ไม่พี่ไทย
า
ถ้าเกิด AP กินผลน้ำแข็ง AP กินผลไฟไปอะพี่
เออว่ะใครตีกันนะตื่นตื่นไอ้น้องตื่นไอ้น้องไอ้น้องเฟอร์ตื่นน้องเฟอร์ <laughs> ตื่นจะตื่นนะวิชิบหายละ
อ้าวพี่ไทย
อุ๊ย
ขอโทษ พี่ไปตีตี
พี่เฟอร์ย้ายเตียงทันว่ะ เฟอร์ย้ายเตียงทัน